สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม บ่าวหน่องได้ไปร่วมงานอยู่วัดบ้านขะยูงนะครับเนาะ บ่าวหน่องก็ได้ตัวเลขมาฝากทุกคนครับ บ่าวหน่องไปเจอเอฟซีบ่าวหน่องครับ เจ้อ้อมเมืองโคราชครับ เพิ่นมาวัดบ้านขะยูง และเพิ่นก็มาเป็นเจ้าภาพโรงทานน้ำหวานอยู่กระท่อม เอย อยู่วัดบ้านขะยูงนะครับเนาะ ก็ได้คุยกัน อันบัดนี้บ่าวหน่องเห็นเพิ่นซื้อเลข บ่าวหน่องเห็นเพิ่นซื้อเลขลอตเตอรี่นะ ซื้อหลายชุดนะ บ่าวหน่องก็เลยถามเพิ่นว่า ได้เลขมาแต่ไส คือจั่งได้ซื้อเลขชุดนี้ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นเป็นเลขฝัน ก็เลยตาม เพิ่นว่าเพิ่นซื้อไว้หลายแล้วเด้ ทั้งในระบบซื้อลอตเตอรี่นะ ซื้อทั้งในระบบ แล้วก็ซื้ออยู่ในแผงข้างนอก เพิ่นว่าซื้อไว้หลายแล้ว เลขชุดนี้ ก็มีทั้งสี่ตัวตรง แล้วก็สามตัวตรงที่เพิ่นได้ บ่าวหน่องก็เลยว่า ลองอันบอกให้ฟังในเปียงว่า ความเป็นไปเป็นมาจั่งใด เลขตัวนี้ จั่งว่าเป็นเลขฝัน ฝันแบบใด เพิ่นฝันเนาะ เพิ่นฝันก่อนเพิ่นมาบ้านจะบกนี่ เอ้ย บ้านขะยูงนี่ละ ติดปากแต่บ้านจะบก <laughs> เพิ่นฝันก่อนที่เพิ่นจะมาบ้านขะยูง ฝันมาได้สองคืนก่อนที่จะมา เพิ่นว่า เพิ่นบอกว่าฝันว่าเห็นมีคนเอาทะเบียนรถมาให้ แต่ว่าบ่มีรถเด้ เอาทะเบียนรถมาให้ บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า เพิ่นก็เว้าสั้นๆล่ะ เพิ่นก็ว่าฝันว่ามีคนเอาทะเบียนรถมาให้ ก็ตามหาซื้ออยู่ตลอดทุกหม่อง เพิ่นว่า อยู่ทางโคราชก็ซื้อ อยู่ทางอันมาศรีสะเกษก็ซื้อ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เพิ่นว่าลองพิจารณาเบิ่งเด้อบ่าวหน่อง เพิ่นว่า บัดนี้บ่าวหน่องก็เลยว่า เพิ่นก็เลยว่า บ่ฮู้เด้อว่าเลขสิมาบ่ แล้วก็เป็นฝันที่แม่นบ่ อันนี้เพิ่นก็บ่ได้รับปาก แต่ว่าเพิ่นบอกว่า เพิ่นซื้อไว้หลายชุดแล้ว เลขทะเบียนรถนะครับเด้อ เว้าเลย รวบรัดตัดตอนง่ายๆ บ่ต้องฟังโดน เลขทะเบียนรถที่เพิ่นให้มาก็คือ 8809 8809 แล้วเพิ่นก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้ ลงท้ายด้วย 809 ที่บ่าวหน่องเห็นนำเพิ่นนะ ประมาณห้าชุด ประมาณห้าชุด ชุดละสามใบ สามใบ ห้าใบ สี่ใบก็แล้วแต่ว่ากันไป แต่ว่าเห็นแต่ว่าลงท้ายด้วย 809 เยอะมาก บ่าวหน่องเลยว่า ถ้าเจ๊บ่มั่นใจเป็นหยังเจ๊คือสิซื้อไว้น้อยแท้ว่าซั่น โอ้ เจ๊คือสิซื้อไว้หลายแท้ เพิ่นว่าถ้ามีอีกก็ซื้ออีก เพิ่นว่า 809 หรือ 8809 ประมาณนี้ อายุคนฝันก็อายุเจ๊เพิ่นก็ 40 ปีนะครับเนาะ อายุ 40 ปี แต่ว่าบ่าวหน่องก็คือว่าล่ะเนาะ คำว่าเอฟซีบ่าวหน่องให้เกียรติทุกคนครับ เจอกันครั้งแรกนำ ส่วนมากจะคุยกันแต่ในไลน์ เพิ่นได้เลขได้หยังมาที่เพิ่นก็จะส่งมาให้ก็ส่ง แต่ว่าบ่าวหน่องบ่เคยเอาเลขเพิ่นมาเว้าลงช่องจักเทื่อ นี่คือเทื่อแรกครับที่เพิ่นเอามาเว้าลงช่อง ลองเบิ่งครับเด้อ ลองพิจารณาเบิ่งเลขเจ๊อ้อมเมืองโคราชครับ มาเจอกันสายบุญคือกันครับ สายบุญสายหลวงปู่สวงนี่ล่ะ เพิ่นมาหาหลวงปู่สวงบ้านขะยูงนี่รอบสอง นี่คือรอบสอง รอบแรกก่อนที่เพิ่นจะมาน่ะ เพิ่นว่าเพิ่นขอปู่ไว้ บ่าวหน่องก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นขอเรื่องอีหยัง บัดนี้เพิ่นประสบความสำเร็จครับ เพิ่นประสบความสำเร็จ เพิ่นก็เลยได้มาหาปู่ครั้งแรก แต่ว่ายังบ่ทันได้เจอกัน บัดนี้บ่าวหน่องเลยว่า จะมีงานวันที่ 7 ที่ 8 ก็ถ้ามีโอกาสเฮาก็คงจะได้เจอกัน เพิ่นก็มาครับ มาวันที่ 8 มาเป็นเจ้าภาพโรงทานอยู่วัดนำ บ่าวหน่องก็ขออนุโมทนาบุญกับเจ๊อ้อม แล้วก็หลายๆ คนนะครับเนาะ ที่มีสายบุญศรัทธาหลวงปู่ไปนำกัน สู่ผู้สู่คน ผู้ใดฟังเลขชุดนี้แล้ว ถ้าผู้ใดมักก็ซื้อไว้นะครับเนาะ ขอให้มีโชคไปนำกัน ผู้ใดซื้อลอตเตอรี่ก็ให้ถูกรางวัลใหญ่ๆ รางวัลที่ 1 รางวัลที่ 2 รางวัลที่ 3 ก็ว่ากันไปเนาะครับเนาะ สามตัวหน้า สามตัวท้าย ขอบุญบารมีหลวงปู่สวง ทุกสถานที่ที่บ่าวหน่องไป ดลบันดาลโชคลาภให้ลูกหลานสู่ผู้สู่คน สาธุ สาธุ บัดนี้เพิ่นเฮ็ดประสบความสำเร็จแล้ว เพิ่นก็มาหาปู่มื้อวานนี่ล่ะ มื้อวานนี่บ่าวหน่องก็เลยพาเพิ่นไปไหว้ปู่อยู่กระท่อมหลังใหม่ อยู่วัดบ้านขะยูงนะ บัดนี้ก็เลยไปวัดถ้ำผึ้งนำกัน ไปวัดถ้ำผึ้ง ถ้ำผึ้ง ผู้ใดเคยไปแล้ว วัดถ้ำผึ้งอยู่ใกล้ๆ กันกับวัดไผ่นั่นล่ะ อยู่เส้นเดียวกัน ก็เลยได้ไปไหว้พระ ฮอดนั่นแล้วก็แยกย้ายกันไป แยกย้ายกันกลับบ้าน เพราะว่าเพิ่นต้องเดินทางกลับทางไกลอีก บัดนี้ลองครับเด้อ เลขฝันเจ๊อ้อมครับ ฝันว่ามีคนเอาทะเบียนรถมาให้ว่าซั่น 8809 นี่คือทะเบียนรถนะครับเนาะ แต่ว่าเพิ่นเน้นสามตัวท้ายก็คือ 809 809 บ่าวหน่องคิดว่างวดนี้ ลาวซื้อเลขบ่ต่ำกว่า 200,000 แน่นอน ถ้าเป็นเลขมักเพิ่นเด้ เพราะว่าเจ๊อ้อมเพิ่นซื้อเลขค่อนข้างจะหนัก แต่ว่าคันเพิ่นได้ก็ได้หนักคือกัน แต่เพิ่นก็บ่ได้ค่อยได้เล่นแต่เลขใหญ่ดอก เพิ่นก็เล่นเลขรายวันนำคือกัน เล่นเลขรายวันนำ เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นคำนวณได้ เพิ่นก็ถืกของเพิ่นเกือบซุมื้อครับ กับมื้อใดถืกก็ได้หลาย มื้อใดบ่ถืกก็ คันเพิ่นบ่มั่นใจเพิ่นก็ซื้อน้อย ถ้าเพิ่นมั่นใจเพิ่นก็ซื้อหลาย สิปะปนกันไปนะครับเนาะ ถ้าคนมักซื้อมักเล่นจะฮู้ครับ เนาะ เฮาบ่ต้องเว้ากันยาว ไผสิซื้อน้อยซื้อหลายก็เอาที่สะดวกนะครับเนาะ แต่ว่าเพิ่นได้ตัวเลขมาฝากบ่าวหน่อง บ่าวหน่องก็ดีใจคือกัน แต่ว่าเจ๊เมืองเขมร ไปบ่พ้อกัน บ่าวหน่องออกมาก่อน เพิ่นตามหลังไป แต่ว่าบ่ทันได้คุยกันดอกว่าเพิ่นได้จุดธูปบ่หรือว่าอิหยังจั่งใด ถ้าเพิ่นจุดธูป เดี๋ยวบ่าวหน่องสิเอาเลขมาฝาก แล้วก็เพื่อเพิ่นมีฝัน เพื่อเพิ่นมีหยังมาให้ ไปรอบนั้นกะ ไปบ่ทันเห็นกันดอก ได้แล้วรอบแรก แต่ว่ารอบสองที่เพิ่นไปว่าสิไปเจอกันก็บ่ได้เจอกันครับ เพราะว่าบ่าวหน่องออกมาก่อน เพิ่นมาทีหลัง เพราะว่าบ่าวหน่องไปกันหลายคนเนาะ บ่าวหน่องกันไปกันหลายคนแล้วก็อยากพาเพิ่นไปเที่ยววัดนำ ก็เลยบ่ได้เจอกัน เจอกันแต่เจ๊อ้อมนะ ลองพิจารณาเลขเจ๊อ้อมเบิ่งนะครับเด้อ งวดวันที่ 16 กันยา 67 เพิ่นให้มาหลายรอบแล้วล่ะ หลายงวดแล้วล่ะ แต่ว่าครั้งนี้ได้เจอกันก็เลยได้พูดคุยกัน แต่ว่าบ่ได้อัดคลิปเพราะว่าหยัง คนหลายครับ คนหลายแฮง เทิงมีงาน เทิงมีคน บ่าวหน่องก็เลย บัดนี้มันก็เสียงดังเนาะ ก็เลยบ่ได้อัดคลิปมาฝากทุกคน จั่งใดก็บ่เป็นหยังครับ บ่าวหน่องก็มานั่งเว้าสู่ฟังอีกคือเก่า ถ้าได้เจอกันอีกรอบหนึ่ง บ่แน่ครับ ถ้าเพิ่นได้โชคงวดนี้ บ่แน่เพิ่นสิมาหาบ่าวหน่องอยู่บ้าน เพิ่นสิมาไหว้หลวงปู่สรวงอยู่กระท่อมนำ แล้วเพิ่นก็จะมาปัญจบก แล้วก็ไปบ้านดอนขะยูง แล้วเพิ่นสิมาอีกรอบหนึ่ง เพิ่นว่าได้บ่ได้ ถ้าเพิ่นว่างเพิ่นก็สิมา เพราะว่าเพิ่นบ่ได้มาขอแต่โชคอย่างเดียว เพิ่นมาขอเรื่องการเรื่องงานนำ หลายๆ อย่าง บ่ได้มาขอแต่โชคเด้ โชคนี่คืออันดับเกือบสุดท้าย แต่ว่าที่เพิ่นมาขอหลักๆ ก็คือเรื่องงาน เรื่องครอบครัว คันเพิ่นประสบความสำเร็จเพิ่นก็กลับมา จั่งใดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี งวดวันที่ 16 กันยา 67 8809 ทะเบียนรถ อายุเจ๊อ้อม 40 ปี ก็ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ